สวัสดีครับ ผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับ มื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามนะครับเด้อ ของพี่มาตินครับผม เดี๋ยวสิพาไปสอบถามครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 20 กรกฎาคมครับผม 2565 นี่สิเปิดจักตัว ได้ไปสอบถามกับเราเด้อครับเด้อ ไปเลยครับ นี่แหละครับผม เป็นควายเผือกเด้อครับเด้อ ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยู่บ้านหยังครับผม
บ้านหนองบัวขาว ตำบลหนองสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ครับผม ตัวนี้ชื่อว่าจังไดครับนี่
อันไหนครับ
ควายแม่นี่ชื่อว่า
คำแก้ว
แม่คำแก้วเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ความสูงสูงเท่าไหร่ครับ
อัน 130 บวกลบ
130 บวกลบเด้อครับเด้อ แม่น นี่ครับผม ได้ลูกมาจักตัวแล้วครับเนี่ย
ได้ตัวหนึ่งครับ
ได้ลูกมาตัวหนึ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ FC ครับผม ผู้ใดสนใจ ได้ลูกมาตัวหนึ่ง
นั่นครับ ลูกมันขาวๆ นะ
ตัวนี้บ่ลูกครับผม
แม่นครับ
ตัวผู้ตัวแม่ครับนั่น
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เด้อครับเด้อ นี่ครับผม อันเปิดนี่สิเปิดตัวเดียวหรือว่าเปิดแม่ลูก
ตัวเดียวครับ
เปิดตัวเดียวเด้อครับ
เพิ่นซื้อแล้ว
เพิ่นขายไปแล้วนะครับเนาะเหลือแต่นี่ครับผม
แม่น
ย่างนี่นะครับผม ย่างไปทางนั้นนะ นี่ครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ อ้วนครับผม ปานหมู นี่ครับ ความสูง 130 บวกลบเป็นบ่ครับเนี่ย
แม่น นมกับไข่อยู่
นี่ครับผม นมกับไข่แล้ว
บ่ทันยุบอยู่
คือแยกลูกว่าเถอะ
แม่น
นมหรือไข่ นี่เด้อครับเด้อ ผสมเมื่อวันที่ 3 มิถุนายนเนาะครับเนาะ ได้เดือนไปครับนี่
เดือนกว่าเท่านั้น
ได้เดือนกว่าเลยเด้อครับเด้อ นี่ครับผม แม่คำแก้ว เบิ่งบั้นท้ายเด้อครับเด้อ ท้ายหมุนดีครับผม ท้ายหมุน ท้ายมะนาวตัด ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ ว่ามันหมูครับผม นี่ครับผม หลังปานแผ่นแป้น ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ กิ้งก้างสอบถามได้ครับผม สถานที่ถ่ายบ่อำนวยบ่เลยครับ ฝนตกครับผม จื้น ตัวนี้ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
087 854 8291 ครับ
ครับผม ชื่อว่าแม่คำแก้วนะครับเนาะ
แม่น
ผสมตัวนี้ เจ้าไข่มุก
แม่น
นี่ครับผม นี่เด้อครับเด้อ เจ้าไข่มุกของบ้านเนี่ยครับผม คอกควายบ้านโนนคูน ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ กิ้งก้างสอบถามได้ ตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
67,000 ครับ
67,000
แม่น
นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดสน
เดี๋ยว เดี๋ยวตัวขาวๆ นี่แม่เบิ่งลูกมัน แม่เบิ่ง
ครับ
ไล่ไปเบิ่งลูกมัน
นี่ครับผม
ลูกควาย
ตัวนี้เป็นลูกตัวนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ขาวจูนพูนครับผม นะครับผม ขาวเลยครับ แต่ว่าขายแล้วนะครับเนาะ
ขายแล้ว
ขายแล้วครับผม นี่ครับผม เป็นลูกของปศุสัตว์
แม่น
กรมปศุสัตว์ครับ
65,000
อันไหนครับ 65,000
นี่ลูกมัน
ขายเพิ่น
ขายเพิ่น
นี่เด้อครับเด้อ สีขาวเด้อครับผม บาดนี้ก็เหลือแต่แม่เนาะครับเนาะ ครับผม
คันอยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นขายต่อ
ครับผม ค่าเพิ่นขายต่อ
แม่น
เป็นลูกแม่นะครับเด้อลูกปศุสัตว์ครับผม
ลูกแม่
ลูกของกรมปศุสัตว์ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ กิ่งกลางสอบถามได้ ตัวนี้คือแม่คำแก้วครับผม นั่นแหละครับ ลูกตัวแรก ตัวที่สองนี่เขาผสมเบิ้มพัน
บ่ ไข่มุกขาว
เห็นใบนึกว่ามันจะเบิ้มพันล้าน เจ้าไข่มุก
ขาว
เจ้าขาใหญ่ไข่มุกนะครับเนาะ นี่ครับผม ไข่มุกขาว นี่นะครับเด้อ เอฟซีครับผม ผู้ใดสนใจครับผม ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับผม
ครับ โทรมาคุยกันเลย
ครับผม เอาอีกนะครับ เบอร์โทรศัพท์
087
ครับ
854 8291 ครับ
เขาเปิดราคาเท่าไหร่ก็
67,000 ครับ
67,000
ครับ
ควายอยู่หนองบัวลำภูเด้อครับ
หนองบัวลำภู
ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามได้ครับผม นี่เด้อครับผม แข้งขาครับผม เอา เปิดตัวเดียวเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม คันซั่นก็เท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี้นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆ มาให้เอฟซีหรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ